สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณที่เกิดราศีเมถุนดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของชาวราศีเมถุนนั้นในเดือนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะชาวราศีเมถุนนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนครับในช่วงนี้ บางคนนั้นได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนนั้นจะได้รับการพิจารณาเป็นเงินโบนัสเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ถือว่าการงานของคุณดูดีโดดเด่นมากครับ บางคนได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ งานใหม่ และมันไปตรงกับความต้องการ ตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในช่วงนี้เป็นช่วงที่ธุรกิจของคุณนั้นงอกงามเจริญเติบโตดีนะครับ หลายคนมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจ มีโอกาสที่จะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือบางคนมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงธุรกิจ ที่ดีในช่วงนี้ก็ได้แก่ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจความงาม ธุรกิจสุขภาพ ธุรกิจที่เป็นความรู้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหาร นอกจากนั้นนะครับก็เป็นการนำเข้าหรือส่งออกนะครับ ธุรกิจท่องเที่ยวก็มาได้ดีครับ คนที่เป็น organize เองก็น่าจะยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้นั้น ดวงชะตาของคุณก็ถือว่าดี สติปัญญาปลอดโปร่งนะครับ ยิ่งขยัน ยิ่งใส่ความพันความเพียรเข้าไปมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีโอกาสเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเรียนครับ บางคนที่จะมีการสอบไม่ว่าสอบเข้าสอบแข่งนะครับ สอบวัดผลคุณทำได้ดีครับ เป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง ครูอาจารย์ สำหรับ คนที่ตกงานที่ต้องการงานประจำทำในช่วงนี้ลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงานเลยนะครับ คุณมีโอกาสได้งานทำดังที่คุณหวังและตั้งใจ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ บางคนนั้นไปสมัครงาน แล้วถูกเรียกสัมภาษณ์ ถูกเรียกบรรจุเข้าทำงานทันทีนะครับ ถือว่าการงานดีโดดเด่นครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงิน สำหรับการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้นะครับหลายคนทีเดียวที่มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามามากกว่าปกตินะครับบางคนนั้นนอกจากรายได้ จากงานหลักแล้วยังมีรายได้จากงานเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับบางคนนั้นมีโชคลาภ โชคลาภในที่นี้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนได้เงินได้ทองบางคนได้ของฝากของฝันนะครับบางคนนั้นมีคนคอยดูแลที่แก่ช่วยเหลือนะครับนู่นนี่นั่นเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีโชคลาภนะครับอย่าลืมไปต่อบุญเสียด้วยการต่อบุญไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยเป็นการสร้างทานบารมีด้วยการช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณเช่นคนอดข้าวช่วยเขาได้กินข้าวคนมีความทุกข์ใจพูดคุยให้เขาได้คลายทุกข์บริจาคเงินทองช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าบ้างเช่นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าคนชราคนพิการถ้าเมื่อไหร่คุณดวงตกชีวิตคุณมีปัญหาก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณทำให้คุณสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ บางคนนั้นในช่วงนี้นะครับมีโชคนะครับบางคนได้ทรัพย์สินเป็นมรดกได้บ้านได้รถนะครับบางคนนั้นมีโอกาสได้ซื้อทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆดังที่คุณหวังได้ตั้งใจทีเดียวนะครับเรียกว่าเงินเข้ามาดี สำหรับรายจ่ายนั้นยังคงมีมากอยู่นะครับคุณต้องบริหารต้องจัดการดีๆนะครับบางคนนั้นมีรายจ่ายทั้งที่เป็นหนี้เดิมหนี้เก่าต้องจ่ายมีรายจ่ายที่เป็นภาษีสังคมมีรายจ่ายที่เกิดจากบุตรหลานนะครับรายจ่ายเฉพาะกิจรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการการเงินดีๆครับต้องรู้จักรัดเข็มขัดเอาไว้บ้างอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปแล้วคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับชาวเมถุน ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างนะครับ สำหรับเรื่องความรักนั้นชาวเมถุนช่วงนี้ปังมากนะครับคนที่โสดอยู่มีเสน่ห์แรงครับมีคนพยายามจะเข้ามา ในชีวิตคุณอยู่หลายคนทีเดียวมีโอกาสได้พบรักมีโอกาสได้สานสัมพันธ์บางคนยกระดับความสัมพันธ์เร็วมากนะครับต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าบางคนนั้นอาจจะไปเจอเข้ากับคนที่ดีก็ถือว่าโชคดีไปแต่บางคนอาจจะไปเจอเข้ากับคนที่ไม่จริงใจคนที่ตั้งใจมาหลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ ลองคบเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เอานะครับดูก่อนว่าเขาโสดอยู่หรือไม่ถ้าเขาโสดอยู่จริงๆแล้วอุปนิสัยใจคอไปกันได้คุณก็ยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรีบร้อนเกินไปที่จะยกระดับความสัมพันธ์ระวังนะครับอาจจะไปเจอเข้ากับคนที่ผมบอกแล้วว่าไม่จริงใจตั้งใจมาหลอกก็เป็นไปได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ คุณ เรียกว่าต่างก็ดูแล take care คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเอาใจกันดีมาก ความรักหวานครับ มองตาก็รู้ใจ มองตาก็เข้าใจนะครับพูดจาภาษาดอกไม้ ช่วยเหลือ take care กันดีนะครับ ความรักขาขึ้น ใช้คำนี้ได้เลยสำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในช่วงนี้นะครับ หลายคู่มีข่าวดีเข้ามา มีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัว และทำให้คุณมีความสุขมากนะครับ หลายคู่หลายครอบครัวชวนกันไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ ไปออกงานทางสังคม หรือชวนกันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับทำให้ชีวิตรักของคุณนั้นดีขึ้นครับ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ส่งเสริมสนับสนุนดีมากสำหรับคู่ที่เคยมีปัญหากันมานะครับ ในช่วงนี้หันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับ ปรับความเข้าใจเข้าหากัน อะไรที่ยอมกันได้ก็ขอให้ยอม ยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่ คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่ คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีขึ้นมามากนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ถ้าเคยมีปัญหามา หันหน้ามาพูดมาคุยกันครับ แล้วจะดีเอง ต่อไปครับสำหรับสุขภาพในช่วงนี้นั้น คุณต้องดูแลสุขภาพสักหน่อยนะครับ เพราะมีโอกาสที่อาจจะเจ็บป่วยได้นะครับ บางคนนั้นแพ้อาหารแพ้อากาศ บางคนนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดหรือระบบขับถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้ว คุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมาย ผมก็จะเข้ามาดูดวงชะตาให้กับคุณสำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต มีหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตก้าวหน้า สมดังที่คุณหวังและตั้งใจ มีการเงินที่ไหลเข้ามามากมายมหาศาล มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อยู่ในขั้นเศรษฐี มีความรักที่เข้มแข็งสมบูรณ์แบบรู้อกรู้ใจ เข้าอกเข้าใจดูแลกันเป็นอย่างดี มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีพร้อม สามารถเอาชนะทุกปัญหาทุกอุปสรรคทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้ว จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ